ครับก็หลังจากที่มิสเตอร์ชลนะครับ ทำผลิตภัณฑ์ดีรูทนะครับ ออกวางจำหน่ายนะครับ ก็ได้รับผลตอบรับดีเป็นอย่างมากนะครับ ตอนนี้ก็ เรียกว่าบางท่านนี่ <laughs> ชอบอกชอบใจนะ เรียกว่า รากมาเร็วดีและซะเหลือเกินนะครับ เอาไปฉีดพ่นใส่กล้วยไม้หรือว่าพืช อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าจะมีผลในการกระตุ้นทำให้เกิดรากเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้มิสเตอร์ชลก็ ออกผลิตภัณฑ์อีกตัวครับ เป็นดีรูทสูตรคูณ2นะครับ ก็ ให้ผลดีกว่าเดิมเร็วกว่าเดิมสำหรับคนที่ชอบความรวดเร็วและสะใจก็สูตรคูณ2นะครับ แต่สำหรับคนที่คิดว่าโอ้แค่นี้ก็มาไวดีอยู่แล้วก็เป็นสูตรดั้งเดิมสูตรปกติครับดีรูทครับ ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้มาพบกับบรรยากาศมืดๆแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่า มิสเตอร์ชลก็เรียกว่า มีเหตุความจำเป็นนะครับที่จะต้องถ่าย คลิปในยามค่ำคืนมิสเตอร์ชลนะครับได้รับ ข้อความนะครับ แล้วก็มีการติดต่อเข้ามาว่าอยากจะได้ ปุ๋ยนะปุ๋ยน้ำของมิสเตอร์ชลนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของท่าน ศาสตราจารย์ระพีสาคริกท่านได้เขียนตำรับตำราเอาไว้นะครับ ก็เรียกว่ามีอะไรดีๆก็มาแบ่งปันกัน แต่ก่อนอื่นที่จะ ไปดูกันมิสเตอร์ชลอยากจะให้ดูอะไรครับ กล้วยไม้ตระกูลสิงโตนะครับ มิสเตอร์ชลก็ นำมาปลูกเลี้ยงนะใน วัสดุปลูกก็เป็นเปลือกมะพร้าวแช่น้ำนะครับ ปรากฏว่า หลังจากที่ใช้ ปุ๋ยนะครับปุ๋ยน้ำของท่านศาสตราจารย์ระพีเนี่ย ใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์ครับ ปรากฏว่า ต้นเขาครับ ดูครับความสมบูรณ์ของใบ เขียวขึ้นมาทันตาเห็นนี่เป็นไม้ปลูกใหม่นะครับ เรียกว่าปุ๋ยที่มีคุณภาพเนี่ยครับเขาจะทำให้ ซึมซับเข้าทางใบได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญหากระบบรากดีด้วยยิ่งแล้วเลย ก็ทำให้กล้วยไม้เนี่ยฟื้นตัวได้ไว นี่ครับเป็นการปลูก ในวัสดุปลูกที่คือเปลือกมะพร้าวนะครับ แล้วก็เรียกว่าต้นที่จากที่โทรมๆนะครับ ถ้าใครดูคลิปมิสเตอร์ชลเนี่ยทดลองปลูก เจ้ากล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ก็ใช้เวลาปลูกเนี่ยประมาณ เดือนครึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่กระเตื้อง เพราะว่ามันมีปัญหาว่า หนึ่งละน้ำนะครับ ก็พอหมดน้ำฝนก็มาใช้น้ำที่เป็นน้ำประปาก็ปรากฏว่ามันก็โทรมลงไปอีกแต่หลังจากนั้นแล้วมิสเตอร์ชลก็ ปรุงสูตรปุ๋ยนะครับ โดยไปดูสารเคมีในห้องแลบปฏิบัติการที่มิสเตอร์ชลมี ปรากฏว่า ได้ผลครับได้ผลดีเกินคาดออกมาเป็นแบบนี้เลยครับนี่แค่ไม่กี่วันนะครับก็สำหรับวิธีใช้นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับปุ๋ยน้ำของมิสเตอร์ชลนะครับก็จะมาสาธิตให้ดูเพราะคุณถามว่าใช้อย่างไรนะครับนี่ก็เป็นน้ำที่เรา เตรียมไว้สำหรับรดน้ำทำไมมิสเตอร์ชลต้องใช้บัวรดน้ำก็เนื่องจากว่า เราไม่ได้ปลูกเลี้ยง มากมายนะครับเป็นเหมือนชาวสวนที่เขาทำเป็นอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นมิสเตอร์ชลก็จะถ่ายทอดหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันแบบบ้านๆครับเพราะว่ามัน ส่วนใหญ่คนที่ซื้อกล้วยไม้ไปก็อยากจะปลูกเลี้ยง แบบเรียกว่าเป็นอะไรที่ ง่ายๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสต็อกปุ๋ยสูตรเข้มข้นของมิสเตอร์ชลนะครับที่ ดำเนินการทำไปแล้วก็ลงคลิปไปแล้วว่าเตรียมอย่างไรนะครับหากท่านใดที่สามารถเตรียมได้อย่างก็สามารถไปทำได้นะครับมิสเตอร์ชลลองแล้วนะครับตามที่หัวคลิปที่ทำให้ดูว่าเอามาใช้กับต้นไม้แล้วมันได้ผลจริงๆสุดยอดครับ ตอนนี้เป็นสต็อกที่เราเตรียมไว้นะใสเป็นตาตั๊กแตนเลย การที่น้ำปุ๋ยเนี่ยเขาใสเน้งเนี่ยไม่มีตะกอนเนี่ยก็แสดงว่าเกรดของปุ๋ยเนี่ยมันดีมีคุณภาพนะครับเรียกเกรด สารเคมี pure บริสุทธิ์จริงๆก็วิธีการใช้ครับอันนี้ก็ ในบัวรดน้ำอันนี้นะครับ ก็ประมาณอาตีว่า10 ลิตรอ่ะ ก็ใช้ปุ๋ยสูตรเข้มข้นนี่นะครับ1 ต่อ 100ก็ตีว่าสัก10 ซีซีอ่ะ จริงๆเนี่ย5 ซีซีก็เพียงพอแล้วนะฮะแต่โอเคเอาหยวนๆอ่ะ10 ซีซี ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ไป เท่านี้นะครับแล้วก็นำไป รดน้ำ กล้วยไม้ของ ต้นที่เราปลูกเลี้ยงนะครับก็หลังจากนั้นก็ สักสัปดาห์ละครั้งนะครับหรือถ้าไม่มีเวลาก็ สัปดาห์ละ2 ครั้งเอานะเราลองดูสังเกตความเปลี่ยนแปลงดูมิสเตอร์ชลไปรดแค่4 วันนะครับไม้ที่ดูโทรมๆเนี่ยก็ลุกเขือหรืออีกกรณีนึงครับ ไม่สะดวกในการรดน้ำแบบนี้เลยครับน้ำนี่ฮะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ทำเช่นเดียวกันครับ ก็นำปุ๋ยเนี่ยครับ ปุ๋ยสูตรเข้มข้นตัวนี้นะครับ นำมา ใส่เข้าไปนะ ก็ประมาณ นี่ครับเหมือนกันเลยฮะตามอัตราส่วนที่กำหนดนะครับ1 ต่อ 100นะครับ หลังจากนั้นก็แค่เอากล้วยไม้นะครับ เนี่ยครับต้นรักของเราเนี่ย มาจุ่มแช่ไว้สัก5 นาที10 นาทีแบบนี้ฮะ นะแช่ไว้เงี้ยสัก5 นาที10 นาทีนะครับหรือถ้ามีลวดแขวนจุ่มลงไปถึงเวลา5 นาที10 นาทีแล้วก็ยกขึ้นนะฮะแค่นี้ฮะ มันก็ซึมซับปุ๋ยไปก็ปลูกเลี้ยงสำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ากรณีของคนที่มีเครื่องฉีดเครื่องพ่นนะครับ ก็สามารถจะทำได้นะครับ ก็ฉีดพ่น ใส่กล้วยไม้นะครับ เวลาที่ควรจะฉีดพ่นหรือให้ปุ๋ยกล้วยไม้นี่ก็จะอยู่ประมาณสัก9 โมง 10 โมงอะไรเงี้ยก็อย่าให้มันแดดแรงมากนักนะครับ ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่พืชเขาเรียกว่า สังเคราะห์แสงนะครับ เขาจะได้ทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เรียกว่าวันนี้พามาแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยน้ำนะครับ หากท่านใดเตรียมได้เองนะครับ ก็มาใช้แบบนี้เลย ก็ถ้าหากว่าท่านใดไม่สะดวกที่จะเตรียม เพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องสารเคมีก็ สามารถติดต่อกิ้งกังมาที่มิสเตอร์ชลได้ก็มีจำหน่ายนะครับ ก็ถือว่าแบ่งปันกันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ หากท่านใดชอบอกชอบใจครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มิสเตอร์ชลนำเสนอสำหรับวันนี้ก็สวัสดี